ตอนเดียว NAVARA NP สามร้อยนะคะ ใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่ หรือว่ารอรถอยู่นะคะ มาหาเนเน่เลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้นะเนเน่มาพร้อมกับ NISSAN NAVARA NP สามร้อย ตอนเดียวที่ลูกค้าอยากได้คอกหรือตู้ทึบให้แจ้งเนเน่มาเดี๋ยวเนเน่ใส่ให้นะคะ ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยจ้ะกระจังหน้านะจ๊ะเป็นสีเทาแบบนี้ไม่ใช่โครเมียมนะทุกคน มันเป็นสีเทาแบบเงาๆนะคะ ดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมขึ้นมานะจ๊ะของ nissan นะคะ ตาไฟนะคะ เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะสวยๆเลยนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะ หน้าใหม่โฉมใหม่แล้วนะ หน้าใหม่โฉมใหม่แล้วนะคะ ได้สีขาวสวยๆด้วย ใครที่ชอบแบบนี้สีแบบนี้นะคะ ให้รีบทักรีบโทรมาหาเนเน่เลย เดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคันนะคะ ว่าคันนี้น่าจับตามองน่าซื้อยังไง ให้ดูตั้งแต่ล้อก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อกระทะจาก nissan นะ เห็นปะเป็นล้อกระทะนะคะ จากแบรนด์ nissan เลย ส่วนยางนะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น เพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยางยังเป็นยางเดิมจากเจ้าของเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเนเน่จัดการให้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะคะ เนเน่จะบอกว่าคันนี้มันเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะทุกคนใจเย็นกับน้องนิดนึง คันนี้นะคะ นอกจากจะได้ยางใหม่แล้วเดี๋ยวเนเน่นะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยรอบคันนะคะ เปิดให้ดูด้านในเลย นี่จ้า เกียร์กระปุกหก speed นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ และคันนี้นะคะ เห็นด้านบนไหมทุกคน พลาสติกตรงที่บังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยทั้งสองข้างนะคะ เอาออกไปก็คือแกะเองกับมือได้รถใหม่กริบเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้สปาให้ทั้งเบาะภายในห้องเครื่องนะคะ สปาดูแลให้หมดทั้งคันเลยนะ และตรงนี้ค่ะด้านหลังเนาะ น้องมีที่เหยียบเวลาขึ้นของมาให้นะคะ ร่องรอยการใช้งานพวกนี้นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ออกหมดแล้วนะทุกคน อย่าเพิ่งไปค่ะใจเย็นๆที่รักจ๋า ตรงนี้นะคะล้อกระทะนะเดิมจากโรงงาน ถ้าใครอยากได้บรรทุกหนักอยากได้เป็นเพลาลอยนะคะ แจ้งได้เดี๋ยวเน่จัดให้นะคะ แล้วยางหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ เอาให้บรรทุกแบบหนักสะใจเลยนะคะ เอาให้บรรทุกได้แบบเต็มที่เลย ส่วนตรงนี้นะคะ ตอนเดียวด้านหลังนะ ลูกค้าจ๋าอยากได้คอกอยากได้ตู้ทึบ ให้แจ้งมาเดี๋ยวเนเน่ใส่ให้นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้ มีใบรับรองจากวิศวกรให้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เนเน่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง ทุกคนจะได้ดูภายในของน้องเขาด้วยนะคะ นี่สตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้เพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์ด้วยนะ ให้รู้ไปเลยว่าอืมออกรถกับสมชายนะคะ มันดีหรือเปล่า นี่จ้ะเนเน่จะบอกว่าเวลาซื้อ nissan นะทุกคน ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบบอกว่า ตัวค้ำไปไหนคุณเนเน่ เพราะว่าเคยขับแต่ toyota กับ isuzu ใช่ไหม ถ้าเป็นของ nissan นะคะ เขาจะอยู่ที่ด้านข้าง ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เปิดให้ดูเลยค่ะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มทุกคน คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ ห้องเครื่องคันนี้เนเน่บอกเลยว่าเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้สปาให้อย่างดีรอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ค่ะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะสำหรับฝากระโปรงคันนี้บอกเลยว่าใครอยากได้รีบจัดรีบจองขออนุญาตปิดจ้า คันนี้นะคะ ราคาตัดสดน้องอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท เฮ้ย แรงไป ลืมไปว่าเราจะมาหั่นราคาให้นะคะ เราจะมาหั่นราคาให้ คันนี้ใครที่สนใจเอาไปเลยราคาในโปรโมชั่นนะคะ จองกับเนเน่อายุน้อยร้อยโล ทักเข้ามาโทรเข้ามาหรือมาที่หน้าร้านแจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโล จากคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท หั่นให้เหลือแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น แต่ต้องจองกับเนเน่นะ แจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ แค่นั้นไม่พอค่ะ จองกับเนเน่วันนี้เอาไปเลยค่ะ โปรโมชั่นช่วยเติมน้ำมันกันถึง หก เดือนนะคะ และวันรับรถได้น้ำมันไปเลยเต็มถัง ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นนี้อย่าลืมชื่อนี้นะคะ เนเน่อายุน้อยร้อยโลสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ